สวัสดีครับนักศึกษาต่อไปก็เป็นการวิเคราะห์คำถามหน่วยที่ 10 นะครับ เทคโนโลยีการศึกษากับการศึกษานอกระบบโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ เรามาดูข้อแรกกันนะครับ ข้อใดตรงกับการจัดการศึกษานอกระบบโรงเรียนนะครับกไก่กลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักสูตรและระยะเวลายืดหยุ่นครับ ขอไข่กลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนแต่หลักสูตรระยะเวลายืดหยุ่นนะครับ กลุ่มเป้าหมายคอควาย กลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่ยืดหยุ่นแต่หลักสูตรระยะเวลามีความชัดเจนนะครับ งองูกลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์และหลักสูตรระยะเวลาชัดเจนนะครับจอจานกลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์รูปแบบวิธีการชัดเจนนะครับ ข้อนี้เราก็จะตอบข้อขอไข่นะครับ กลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนแต่หลักสูตรและระยะเวลายืดหยุ่นนะครับ ข้อกอไก่เนี่ยกลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักสูตรและระยะเวลายืดหยุ่น ข้ององูเนี่ยกลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์และหลักสูตรระยะเวลาชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาในระบบโรงเรียนนะครับ แล้วก็ข้อจอจาน กลุ่มเป้าหมายวัตถุประสงค์รูปแบบวิธีการชัดเจนเนี่ยก็จะอยู่ในระบบโรงเรียนนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ความสำคัญของการจัดการศึกษานอกระบบโรงเรียนข้อใดสอดคล้องกับแนวทาง post care มากที่สุด ข้อกอไก่ทำให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ขอไข่ทำให้ก้าวทันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร คอควายทำให้มีการเปิดโอกาสทางการศึกษา งองูทำให้มีการบริหารจัดการศึกษานอกระบบ อย่างมีประสิทธิภาพ จอจานทำให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงสังคมผู้สูงอายุ ข้อนี้กล่าวถึงความสำคัญของการศึกษานอกระบบโรงเรียน สอดคล้องกับหลัก post care ข้อใดมากที่สุดนะครับ ก็ตอบข้ององูนะครับทำให้มีการบริหารจัดการศึกษานอกระบบ มีประสิทธิภาพนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อใดตรงกับการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับกอไก่กิจกรรมการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนะครับ ขอไข่เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต คอควายเรียนรู้ ตามความสนใจตามความต้องการนะครับ งองูเรียนรู้ตามโอกาสความพร้อมและศักยภาพนะครับ จอจานถูกทุกข้อนะครับ ข้อนี้ก็ต้องตอบว่าจอจานนะครับถูกข้อเพราะลักษณะเด่นของการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมเรียนรู้ ในชีวิตประจำวันนะครับ เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับ เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต lifelong learning นะครับ เรียนรู้ตามความสนใจตามความต้องการของตัวเองนะครับ แล้วก็เรียนรู้ตามโอกาสความพร้อมและศักยภาพนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อใดไม่สอดคล้องกับความสำคัญของการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ กอไก่ทำให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ขอไข่ทำให้ก้าวทันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารคอควายทำให้ส่งเสริมการถ่ายทอดสืบสานวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณี งองูทำให้เกิดหลักสูตรรองรับการศึกษาของกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาส จอจานทำให้ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ข้อนี้ ถามถึงว่าข้อใดไม่สอดคล้องกับความสำคัญของการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยเราก็มาดูข้อแรกกันทำให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอันนี้ก็จะสอดคล้องนะครับทำให้ก้าวทันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับการศึกษาก็จะช่วยทำให้เราก้าวทันการเทคโนโลยีและการสื่อสารนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการสื่อสารตามอัธยาศัยก็จริงผู้สื่อสารก็อาจจะต้องค้นหาความรู้ด้วยตัวเองทำให้เกิดทักษะทางคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อคอควายทำให้ส่งเสริมการถ่ายทอดสืบสานวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีใช่ครับอันนี้คือหลักสำคัญเลยนะครับของการศึกษาตามอัธยาศัยเพราะต้องเรียนจากการดำเนินชีวิตจริงแล้วก็ใช้ประสบการณ์จริงนะครับ ข้ององูทำให้เกิดหลักสูตรรองรับการศึกษาของกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาส อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อกันจอจานทำให้ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตใช่ครับอันนี้ก็คือหลักสำคัญของการศึกษาการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยเลยนะครับข้อนี้ตอบได้ทันทีเลยนะครับว่าเป็นข้อ งองูทำให้เกิดหลักสูตรรองรับการศึกษาของกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสนะครับอันนี้ไม่ใช่จุดหลักสำคัญนะครับ การศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยก็คือเรียนแบบหลักสูตรไม่มีหลักสูตรไม่มีระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อใดไม่ใช่ประเภทของการจัดการศึกษานอกระบบโรงเรียน กอไก่การศึกษาขั้นพื้นฐานขอไข่การศึกษาทักษะอาชีพ คอควายการศึกษาในวิถีชีวิต งองูการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จอจานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตข้อนี้ก็ตอบได้ทันทีเลยนะครับว่าการศึกษา นอกระบบข้อใดไม่ใช่ประเภทของการศึกษานอกระบบโรงเรียนเนี่ยก็คือคอควายนะครับการศึกษาในวิถีชีวิตการศึกษาในวิถีชีวิตเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาสำหรับ ตามอัธยาศัยนะครับ ข้อใดไม่ใช่ประเภทของการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ กอไก่การศึกษาขั้นพื้นฐานขอไข่การศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคอควายการศึกษาตามธรรมชาติ งองูการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมจอจานการศึกษาโดยอาศัยงานวัฒนธรรมนะครับข้อนี้ก็ตอบได้ทันทีเลยนะครับว่าเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในประเภทการศึกษาในระบบโรงเรียนนะครับ ข้อต่อไปนะครับขั้นตอนใดในการวางแผนทำให้การศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยเนี่ยดำเนินการบรรลุผลเป้าหมายตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายนะครับกไก่นะครับการประเมินความต้องการความจำเป็นและบริบท ขอไข่กำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายให้ชัดเจนคอควายกำหนดทรัพยากรที่จำเป็นงองูกำหนดทางเลือกในการปฏิบัติหรือดำเนินการให้สอดคล้องกับบริบท จอจานกำหนดกิจกรรมสำหรับนำไปปฏิบัติ ข้อใดนะครับ ในการวางแผนทำให้การจัดการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย สามารถทำให้บรรลุเป้าหมายนะครับก็คือตอบข้อกอไก่นะครับก็คือการประเมินความต้องการความจำเป็นและบริบทนะครับ ก็คือขั้นแรกหรือตัว planning ในหลัก post care นะครับ ข้อต่อไปนะครับการกำหนดอัตรากำลังตามลักษณะงานคัดเลือก บรรจุมอบหมายงานตรงกับการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยตามแนวทาง post care ในข้อใดนะครับ กไก่การวางแผนขอไข่การจัดบุคลากรคอควายการกำกับดูแลงองูการจัดสรรทรัพยากรจอจานการอำนวยการนะครับข้อนี้ก็สามารถตอบได้ทันทีเลยนะครับว่าเป็นการจัดการบุคลากรหรือตัว S staffing นะครับ อย่าลืมองค์ประกอบ post care ทั้ง8องค์ประกอบนะครับ ข้อต่อไปนะครับการจัดโปรแกรมการศึกษาตามการศึกษาอัธยาศัยให้กับชาวเขา เป็นการจัดโปรแกรมการเรียนรู้ที่ใช้เกณฑ์ใดในการจำแนกประเภทนะครับ กไก่สาขาการเรียนรู้ขอไข่ช่วงวัยคอควายบริบทงองูกลุ่มเป้าหมายจอจานถูกข้อ การจัดโปรแกรมการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับชาวเขานะครับเป็นการจำแนกประเภทกลุ่มเป้าหมายนะครับก็ตอบข้ององูนะครับ ครับผมวันนี้การวิเคราะห์คำถามหน่วยที่10ก็จบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับขอรับฟังหน่วยที่11ต่อไปได้เลยนะครับ
สวัสดีนักศึกษาทุกคนครับสำหรับในการทบทวนหน่วยที่ 11 นะครับเทคโนโลยีการศึกษากับการจัดการศึกษาทางไกล จากที่นักศึกษาได้ศึกษาจากเอกสารการสอนประจำหน่วยไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับชมรายการสอนเสริมทางไกลผ่านดาวเทียมที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดเนื้อหาไปแล้วนะครับ ก็ลองมาทบทวนกันนะครับ อาจารย์มีข้อคำถาม 5 ข้อเช่นเคยนะครับ มาลองให้นักศึกษาได้ทบทวนดู แล้วก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะจดจำเนื้อหาและสามารถจะตอบคำถามอาจารย์ได้มากแค่ไหนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะครับ ข้อใดกล่าวถึงความหมายของการจัดการศึกษาทางไกลได้ถูกต้อง จำได้ไหมครับ การจัดการศึกษาทางไกลหมายถึงอะไรนะครับ 1 ก็คือเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อต่างๆ 2 การเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ข้อที่3นะครับ เป็นการเรียนรู้จากสื่อการสอนออนไลน์ที่ผู้สอนบันทึกไว้ ข้อ 4 เป็นการเรียนจากการทำกิจกรรมเสริมร่วมกับการเรียนออนไลน์ แล้วข้อที่5นะครับเป็นการถ่ายทอดความรู้เนื้อหาวิชาจากผู้สอนไปสู่ผู้เรียนจำนวนมาก ข้อไหนดีครับ คำตอบก็คือ ข้อ1นะครับเพราะอะไรครับข้อ2ข้อ3ข้อ4นะครับเน้นไปที่อะไรเน้นไปที่การเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งในความเป็นจริงนะครับในการจัดการศึกษาทางไกลเนี่ยไม่ได้เป็นในรูปแบบของออนไลน์เสมอไปอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่ดูจะครอบคลุมมากที่สุดก็จะเป็นข้อ1นะครับเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อต่างๆนะครับในขณะที่ข้อ5นะครับเป็นการถ่ายทอดความรู้เนื้อหาจากผู้สอนไปสู่ผู้เรียนจำนวนมากเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ เป็นจำนวนมากเสมอไป อย่างแขนงวิชาเราก็อาจจะมีจำนวนประมาณ100หรือ200คนที่ลงทะเบียนชุดวิชานี้ นะครับแต่บางชุดวิชาในมหาวิทยาลัยในของมสธ.ก็อาจจะเป็นพันคนก็มี บางคนอาจจะมี10คน20คนก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นจำนวนมากเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ดูว่าจะเป็นคำตอบที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุดก็คือข้อ1นะครับ ต่อไปข้อ2นะครับข้อใดไม่ได้กล่าวถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาทางไกล1นะครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าการเรียนการสอนในระบบอื่น จริงหรือเปล่า เราต้องลองคิดคบคิดดูนะใช่ไหมครับต่อไปก็คือเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาแก่ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา เป็นการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เป็นการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียน และข้อสุดท้ายคือเป็นการจัดการศึกษาที่เหมาะสำหรับผู้เรียนที่อยู่ห่างไกล ข้อนี้คิดว่านักศึกษาน่าจะตอบได้นะครับคำตอบก็คือข้อ1นะครับนั่นก็คือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าการเรียนการสอนในระบบอื่น ต้องเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับว่าการศึกษาแต่ละระบบนะครับมันจะมีในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของการลงทุนที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตอบไม่ได้เป็นตัวเลขนะครับว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเนื่องจากว่าการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเนี่ยที่เป็นนักเรียนหรือว่ากำลังที่เป็นเยาวชนของชาติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบแทนมาในรูปของเงินที่เป็นตัวลงทุนในวันนี้ แต่มันจะตอบแทนในรูปแบบของการพัฒนาประเทศในระยะยาวก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตอบในเรื่องของการลงทุนเนี่ยที่เป็นรูปของการ ลงทุนที่เป็นตัวเงินนี้ได้ยากนะครับผม ต่อไปข้อ3นะครับในเรื่องของหากกล่าวว่าการบริหาร การประกอบ นะครับ เลยนะครับ ถ้าเราบอกว่าการบริหารเนี่ยประกอบไปด้วย3แผนด้วยกันได้แก่แผนงานแผนเงินและแผนใดอีกข้อหนึ่ง อาจารย์จำได้อาจารย์พูดไว้อยู่ในตอนที่ อาจารย์บรรยายอยู่ใน ตัว วิดีทัศน์ที่เป็นการสอนเสริมทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับเรามีอะไรครับแผนงานแผนเงินและแผนอะไรอีกอย่างหนึ่ง แผนการจัดการหรือเปล่า แผนการสอนไหมแผนคนแผนพัฒนาองค์กรหรือว่าแผนการดำเนินการ นะครับคำตอบก็คือแผน คน นะครับอย่างที่ผู้บริหารมักจะกล่าวกันนะครับว่าในการบริหารงานของสถาบันการศึกษาเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของการศึกษานะครับเรามีอยู่3เรื่องด้วยกันที่เราต้องบริหารจัดการเนี่ยนั่นก็คือแผนงานแผนเงินและก็แผนคน นะครับส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแผนวิชาการก็ตามหรือว่าแผนพัฒนาองค์กรเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนที่เป็นแผนงานอยู่แล้วนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับข้อใดไม่ใช่ขอบเขตของการประเมินการศึกษา อะไรดีการประเมินผลสัมฤทธิ์การประเมินคุณสมบัติผู้สอนการประเมินหลักสูตรออนไลน์การประเมินสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการประเมินโครงการฝึกอบรม ในข้อนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการประเมินคุณสมบัติของผู้สอน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยขอบเขตของการประเมินการศึกษาใน4ข้อที่เหลือเนี่ยก็เป็นในส่วนของการประเมินการสอน การประเมินการจัดการศึกษาทางการประเมินทางการศึกษาอยู่แล้วนะครับในส่วนของการประเมินคุณสมบัติผู้สอนถามว่ามีไหม จริงๆมีนะครับเป็นการประกันคุณภาพข้อหนึ่งเลยว่าในเรื่องของคุณสมบัติของผู้สอนเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้าง เช่นจะต้องมีผลงานวิชาการย้อนหลัง5ปี3ชิ้น จะต้องมีการพัฒนาตนเองการเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นลักษณะเหล่านี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้สอนนะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ในองค์ประกอบหรือว่าขอบเขตของการประเมินทางการศึกษา อันนั้นนั่นเป็นขอบเขตของการประกันคุณภาพของการจัดการศึกษาที่อะไรครับที่จะต้องมีคุณสมบัติก่อนที่เราจะมาสอนได้ก่อนที่เราจะมาทำหน้าที่เป็นผู้สอนได้เป็นคณาจารย์เป็นในสถาบันอุดมศึกษาได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้ก่อนที่จะมาประเมิน มาสอนมาประเมินให้กับพวกเรา ในการเรียนการสอนทางไกลนะครับ ต่อไปนะครับข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการประเมินผู้เรียน นะครับการวางแผนด้านข้อสอบการวางแผนด้านการบริหารการสอบ การบริหารด้านการกำหนดการสอบ การกำหนดรูปแบบการประเมินผลหรือว่าการประเมินการวางแผนด้านบุคลากรการประเมินผล นะครับข้อไหนเอ่ย นะครับคำตอบนั้นก็คือข้อ5นะครับในเรื่องของการวางแผนด้านบุคลากรการประเมินผลนะครับการวางแผนด้านข้อสอบเป็นสิ่งสำคัญ อาจารย์จะประเมินผลเราด้วยข้อสอบแบบไหน รูปแบบไหนจำนวนเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการขบคิดกันนะครับว่ามันจะต้องมีสัดส่วนเท่าไหร่ถึงจะเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมกับพวกเรานะครับการบริหารการสอบเป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างการสอบของมหาวิทยาลัยนะครับของมสธ.เราเองเนี่ย การสอบการบริหารการสอบให้ นักศึกษาทั่วประเทศ ที่อยู่ในสนามสอบ ในต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันสถานการณ์ของการแพร่ระบาด ของโรคโควิดเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการบริหารการสอบออนไลน์ ให้มีคุณภาพเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงเป็นเรื่องยากแล้วก็เป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนเช่นเดียวกัน นะครับ ต่อไปในเรื่องของการกำหนดการสอบ เห็นได้ว่านักศึกษาทุกคนนะครับก็คงจะต้องใจจดใจจ่อเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดการสอบของแต่ละเทอมถูกไหมครับว่า เราจะมีการกำหนดการสอบเนี่ยวันเวลาไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จำเป็นจะต้องมี ในเรื่องของการประเมินที่เป็นขอบเขตของการประเมินเนี่ยการกำหนดเวลาช่วงสอบเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็จะต้องให้สอดคล้องกับภาคการศึกษาด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของข้อที่4ก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบการประเมินผล ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเผชิญหน้ารูปแบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบของการประเมินที่เป็นข้อสอบ อัตนัยปรนัย เขียนตอบเลือกตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายการประเมินนะครับบางคนอะไรครับระดับบัณฑิตศึกษาอาจจะเป็นอะไร การสอบปกติหรือว่า Open Book เปิดหนังสือได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของการประเมินผลเนี่ยจึงมีความแตกต่างกันไปตามหลักสูตรแล้วก็ตาม เป้าประสงค์ของแต่ละหลักสูตรเหมือนกัน นะครับแต่ในส่วนของสุดท้ายเนี่ยข้อ5ก็คือการวางแผนด้านบุคลากรการประเมินผลเนี่ย อันนี้เนี่ยบุคลากรการประเมินผลนี่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายในของมหาวิทยาลัยที่เราจะต้องมีการบริหารบุคคลว่าถ้านักศึกษามีจำนวนเท่านี้เราจะต้องใช้ห้องสอบกี่ห้องมีคนคุมสอบกี่ห้อง ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราไปที่สนามสอบจะต้องมีสนามสอบกี่ห้อง มีครูที่มาช่วยเรา ในการคุมควบในเป็นกรรมการห้องสอบกี่คน ลักษณะเหล่านี้เป็นการบริหารจัดการที่อยู่เพิ่มเติมนะครับอยู่ในเรื่องของการบริหารจัดการของคนที่เป็นเรื่องของผู้จัดสอบ แต่ไม่ได้อยู่ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการประเมินผู้เรียน นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ5ข้อทำได้กันหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในหน่วยที่ 11 นะครับเทคโนโลยีการศึกษากับการจัดการศึกษาทางไกลนะครับอาจารย์ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยไปทบทวน ในเนื้อหาที่อยู่ในเอกสารการสอนหน่วยที่ 11 นะครับแล้วก็รับชมรายการสอนเสริมทางไกลผ่านดาวเทียมของอาจารย์ให้เข้าใจมากขึ้นนะครับก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็ทำความเข้าใจกับเนื้อหาแล้วก็ทำข้อสอบได้ผลการเรียนที่ตรงกับความต้องการของผู้เรียนของนักศึกษาแต่ละคนตามที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ในหน่วยที่ 11 ก็คงจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ
พบกับในช่วงวิเคราะห์คำถามตอนที่ 12 นะครับ เทคโนโลยีการศึกษากับการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ หน่วยที่ 12 เนี่ยก็จะมีหัวข้อสำคัญด้วยกัน 3 หัวข้อนะครับ สามัญญทัศน์การศึกษาภควันตภาพ คอมพิวเตอร์พกพาในฐานะเครื่องมือสู่การศึกษาภควันตภาพนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็คือบริบทการจัดการศึกษาภควันตภาพโดยใช้โพสแคร์นะครับ อันนี้ทวนให้นักศึกษาฟังอีกครั้ง ต่อไปเรามาลองดูคำถามดูนะครับ คำภาษาอังกฤษ ubiquitin หรือ ubiquitous เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับอยู่ในเรื่องแรกก็คือความหมายของการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ เนี้ยเราก็ข้อ 1 ก็คือภควันตภาพ ข้อ 2 การสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ ข้อ 3 การเรียนทุกที่และทุกเวลา ข้อ 4 จักรวาลการเรียน ข้อนี้ก็ตอบได้ทันทีเลยนะครับว่า ubiquitous หรือ ubiquitin เนี่ยก็คือภควันตภาพนะครับ ข้อต่อไปนะครับ การพัฒนาวิธีการจัดเก็บแพร่กระจายและสืบค้นความรู้ ข้อนี้นะครับอยู่ในหัวเรื่องที่1นะครับ ประเภทของเทคโนโลยีภควันตภาพนะครับ เรามาดูช้อยกันนะครับ ตัวเลือกที่ 1 ก็คือการพัฒนาวิธีการจัดเก็บแพร่กระจายและสืบค้นความรู้ ข้อ 2 การจัดสภาพแวดล้อมภควันตภาพ ข้อ 3 การประเมินการใช้ภควันตภาพ ข้อ 4 การจัดการศูนย์ความรู้สำหรับการจัดการ ข้อนี้ก็สามารถตอบได้ทันทีเลยนะครับ ว่าเป็นการพัฒนาวิธีการจัดเก็บแพร่กระจายและสืบค้นความรู้เนี่ยเป็นการพัฒนาวิธีการจัดเก็บแพร่กระจายและสืบค้นความรู้นะครับ ตอบข้อ 1 นะครับตาม ในปีคริสต์ศักราช 1980 เนี่ยมีการพัฒนาที่นำ สู่คอมพิวเตอร์พกพาในลักษณะใดนะครับ อันนี้ก็อยู่ในหัวเรื่องที่ 2 นะครับ ความหมายของคอมพิวเตอร์พกพากับการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ เรามาดู choice กันก็คือ ข้อแรกเกิดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่วางบนตัก ข้อ 2 เกิดมีคอมพิวเตอร์พกพา iPad ข้อ 3 เกิดคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ ข้อ 4 มีไมโครคอมพิวเตอร์คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก เรามาดูข้อแรกกันนะครับ เกิดคอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็กที่วางบนตักนี่โน้ตบุ๊กนี่น่าจะยังไม่ใช่ปี 1980 นะครับ เกิดมีคอมพิวเตอร์พกพา iPad นี่ก็น่าจะไม่ใช่นะครับ เกิด mobile computer นี่ข้อ 3 นี่ก็ยังไม่น่าจะมีนะครับ ข้อนี้น่าจะตอบข้อ 4 นะครับ ก็คือมีไมโครคอมพิวเตอร์คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ก็คือ พวก PC ที่ใช้กันบนบ้านในบ้านนะครับในปี 1980 ข้อต่อไปนะครับ ระบบปฏิบัติการ Android เป็นระบบปฏิบัติการโดยบริษัท Google พัฒนามาจากระบบปฏิบัติการใด ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ พัฒนาระบบมาจากปฏิบัติการใด ข้อ 1 ระบบปฏิบัติการ iPhone ข้อ 2 ระบบปฏิบัติการแบบผสม ข้อ 3 ระบบปฏิบัติการ Linux ข้อ 4 ระบบปฏิบัติการ Harmony เรามาดูข้อ 1 นะครับ ระบบปฏิบัติการ iPhone ใช่ไหมไม่ใช่ เพราะว่า iPhone ใช้ iOS น่าจะพัฒนามาจากของ Apple นะครับ ข้อ 2 ระบบปฏิบัติการแบบผสมนี้ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าผสมอะไรบ้างเรามาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อ 3 ระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยเป็น Open Source ใช้ฟรีของ Android นะครับ ซึ่งก็ตอบข้อนี้แหละครับ ข้อที่หมายถึงว่า Android เนี่ยพัฒนามาจากระบบปฏิบัติการของ Linux นะครับ โดยผู้พัฒนาก็คือบริษัท Google นะครับ ข้อต่อไปนะครับ บทบาทใดของคอมพิวเตอร์พกพากับการสื่อสารภควันตภาพ การที่ผู้เรียนสามารถทำการทดลองวิทยาศาสตร์และวิทยาการต่างๆได้นะครับ ข้อ 1 แหล่งสืบค้นข้อมูลทำการวิจัย ข้อ 2 แหล่งทำโครงการวัฒนธรรม ข้อ 3 เวทีทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์กับเครือข่ายสังคม ข้อ 4 ห้องปฏิบัติการเสมือนจริงนะครับ บทบาทของคอมพิวเตอร์พกพากับการศึกษาภควันตภาพนะครับ ที่ผู้เรียนสามารถทำการทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆ ได้เนี่ยมันคือบทบาทใดนะครับ ข้อนี้ก็สามารถตอบได้ทันทีนะครับ ก็คือห้องปฏิบัติการเสมือนจริงหรือ Virtual Lab นะครับ ซึ่งเป็นบทบาทของคอมพิวเตอร์พกพาที่สำคัญในยุคนี้นะครับ สามารถจำลองรูปแบบเสมือนจริงให้นักศึกษาได้เรียนในที่ต่างๆ ได้เหมือนกับเรียนในห้องปฏิบัติการจริงนะครับ ข้อต่อไปนะครับ การจัดการศึกษาภควันตภาพด้วยการปรับพื้นที่การศึกษา เพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนภควันตภาพควรดำเนินการในเรื่องใดนะครับ ข้อไก่การจัดตั้งศูนย์ความรู้ออนไลน์ขอไข่การจัดตั้งเครือข่ายดาวเทียมเพื่อการศึกษา ข้อ 3 การจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน ข้อ 4 การจัดองค์กรรับรองนะครับ สิ่งที่สำคัญของการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ เพื่อปรับพื้นที่การศึกษาเนี่ยศูนย์การเรียนภควันตภาพจำเป็นต้องดำเนินการเรื่องใดนะครับ ก็ต้องตอบข้อ 4 นะครับ ต้องมีการจัดองค์กรรองรับนะครับ อันนี้เป็นเรื่อง สำคัญที่สุดเลยนะครับ ว่าจะต้องมีหน่วยงานมารองรับการจัดตั้งการเรียนภควันตภาพนะครับ การศึกษานิเทศมีบทบาทในเรื่องใดมากที่สุดในการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ ข้อ 1 หาแหล่งความรู้ที่หลากหลายให้ผู้เรียน ข้อ 2 ปรับเปลี่ยนห้องเรียนให้เอื้อต่อการใช้คอมพิวเตอร์พกพา ข้อ 3 สร้างเครือข่ายพันธมิตรและเชื่อมโยงการแลกเปลี่ยนความรู้ ข้อ 4 มีทัศนคติความรู้ความเข้าใจในการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ การศึกษานิเทศเนี่ยมีบทบาทในเรื่องใดมากที่สุดนะครับ ก็คือต้องมีทัศนคติความรู้ความเข้าใจในการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ เพื่อสนับสนุนให้ ทั้งผู้สอนและผู้เรียน ในการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ ข้อต่อไปนะครับ บุคลากรต่อไปนี้ใครที่ปรับเปลี่ยนทัศนคติต่อการจัดการศึกษาภควันตภาพมากที่สุดนะครับ ข้อ 1นะครับ ผู้ปกครอง ข้อ 2 ผู้บริหาร ข้อ 3 ศึกษานิเทศนะครับ ข้อ 4 ผู้สอนนะครับ ทวนคำถามอีกทีนะครับ บุคลากรต่อไปนี้ใครที่ปรับเปลี่ยนทัศนคติต่อการจัดการศึกษาภควันตภาพมากที่สุดนะครับ อันนี้ผู้บริหารกับผู้สอนเนี่ยเป็นคำตอบที่ใกล้เคียง แต่คนที่มีบทบาทในการ สามารถเปลี่ยนทัศนคติต่อการจัดการศึกษาภควันตภาพมากที่สุดก็ต้องเป็นผู้สอนนะครับ เพราะว่าผู้สอนจะใกล้ชิดกับผู้เรียนรวมถึงผู้ปกครองผู้เรียน แล้วก็สามารถโน้มน้าวผู้บริหารด้วยผู้สอนเนี่ยจะเป็นคีโรในการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ แต่ผู้สอนต้องมีบทบาทเป็นหน้าที่ผู้อำนวยการสอนนะครับ ไม่ใช่สอนตัวใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางการสอนแบบเก่า ครับผม วันนี้ก็จบการวิเคราะห์คำถามหน่วยที่ 12 ก็ขอทวนอีกครั้งหนึ่งครับว่าหน่วยที่ 12 นักศึกษาจะต้องรู้เรื่องสามัญทัศน์การศึกษาภควันตภาพ คอมพิวเตอร์พกพาในฐานะเครื่องมือ เพื่อการจัดการศึกษาภควันตภาพนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือบริบทการจัดการศึกษาภควันตภาพ